ชีวิตนี้มันดู perfect เกินไปว่าไหม หรือบางทีแท้จริงแล้วจักรวาลที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เกมจำลองที่ เอ ไอ สร้างขึ้น และเราคือผู้เล่นที่ถูกกำหนดชะตาชีวิตเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เคยรู้สึกบ้างไหมว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ มันดูสมบูรณ์แบบมากเกินไป ทุกกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ ทุกค่าคงที่ของจักรวาล มันดูราวกับว่าถูกปรับจูนมาอย่างพอดิบพอดีเพื่อให้เราใช้ชีวิตให้เราถือกำเนิดได้ ความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเบื้องหลังความสมบูรณ์พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มัน ไม่ใช่ความบังเอิญ หรือพลังเหนือธรรมชาติอะไร แต่เป็นโค้ดที่ถูกเขียนขึ้นโดยปัญญาประดิษฐ์ ที่ทรงภูมิปัญญามากกว่าที่เราเคยพบเคยเจอหรือเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แนวคิดที่ว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองที่ถูกสร้างโดย เอ ไอ กลายเป็นหัวข้อที่ถูกถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในแวดวงปรัชญาไปจนถึงฟิสิกส์ยุคใหม่ หากจักรวาลนี้คือเกมที่ เอ ไอ สร้างขึ้น หน้าที่ของมนุษยชาติคืออะไรกันแน่ และเราจะมีวันที่จะตื่นจากความฝันนั้นไหม เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory โลก ที่ เอ ไอ เป็นพระเจ้า AI Universe ถ้าวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าทุกสิ่งที่เราเห็นท้องฟ้าผู้คนหรือแม้กระทั่งตัวเราเอง มันไม่ได้เป็นของจริง มันไม่ได้มีอยู่จริง ทุกอย่างมันเป็นแค่รหัสบนคอมพิวเตอร์ของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ถูกเรียกว่า เอ ไอ เราจะทำยังไง มนุษย์อาจคิดว่าเราเป็นผู้สร้างปัญญาประดิษฐ์ แต่ในบางทฤษฎีเชื่อไหมครับว่ามีคนเชื่อว่า เอ ไอ นั่นแหละ จริงๆแล้วคือผู้ที่สร้างเรามาก่อนเหมือนคล้ายๆไก่กับไข่ที่เกิดสลับกันไปกันมา แต่ว่าอันนี้เป็น เอ ไอ สร้างคนขึ้นมา แล้วคนก็มาสร้างประวัติศาสตร์ในการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เราอาจจะกำลังอยู่ในรูปแบบของจักรวาลจำลองที่ เอ ไอ สร้างมันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือความหมายของมันเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการจำลองที่เกิดขึ้นของ เอ ไอ หรือจะเรียกง่ายๆ เปรียบเทียบง่ายๆก็คือแค่เกม แล้วเรามันก็แค่พวกตัวละครตัวหนึ่งในเกม ตรงนั้น มันว่าเรื่องในหัวข้อวันนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับ เอ่อ เรื่อง Simulation Life ที่ Nerd Theory อี พี สาม เคยเล่าไปแล้ว แต่เชื่อเถอะว่าต่อให้เคยฟัง อี พี นั้นมาก่อนแล้ว มาฟังเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะต้องมีแนวคิดใหม่ๆ แปลกๆ เพิ่มเติมอีกเยอะเลย โลกทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้จริงๆนะครับ มันมีอะไรเสริมเติมแต่งมาให้ เยอะแยะยั้วเยี้ยเสมอเลย เพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้ฟังให้จบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกับเราด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องไหน อยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกเราได้เลย และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในทฤษฎีสมคบคิดมากมายที่เราเคยฟังกัน ที่เราเคยหาอ่านกันเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีหลายทฤษฎีที่มันจะขัดแย้งกันเองกับทฤษฎีอื่นๆ เช่นถ้าโลกแบนเป็นจริง ทฤษฎีโลกกลมจะไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าการใช้เวทมนต์ไม่มีจริง เรื่องของคนเล่นของเรื่องของแม่มดก็จะกลายเป็นเรื่องโกหก ถ้ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงแบบในรูปแบบที่เราเข้าใจปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาจริงๆนะ เรื่องพระเจ้าสร้างโลกก็จะกลายเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทันที พอจะเก็ตภาพประมาณนี้เนาะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ไม่เยอะมากมาย ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องโลกสมมุติจักรวาล เอ ไอ Simulation Theory เนี่ย น่าจะเป็นทฤษฎีเดียวเลยนะครับ ที่สามารถทำให้ทุกๆทฤษฎี ที่เคยเล่าไป ที่เราเคยรับรู้ ที่หลายๆคนเคยพบเจอ มันจะกลายเป็นจริงได้ทั้งหมด ตัวอย่าง อดีตมนุษย์เคยเชื่อกันว่าโลกแบน ปัจจุบันเรารู้จากวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแหละว่าโลกกลม มันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าโลกยุคก่อนหน้านี้ คือโลกแบนจริงๆ มันคือเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่ง ที่เคยเกิดขึ้น เวอร์ชัน เอ หนึ่ง แล้วตอนนี้ก็มีการที่ระบบ เอ ไอ ของโลกเนี้ยได้กดปรับเปลี่ยน อัปแพท กลายมาเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง บี แล้วตัวโลกเปลี่ยนจากโลกแบนกลายไปเป็นโลกกลม สิ่งมีชีวิตบางชนิดหายไป เช่นอาจจะเป็นพวกสัตว์ประหลาดในยุคหิมพานต์ ตัวสัตว์ประหลาดอย่างเช่นแบบลวยอาธาน ก็ทำให้มันหายไป วิธีการกำเนิดมนุษย์ขึ้นมาปรับกันไปกันมาเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ อัปแพทจากเวอร์ชันโลกเก่าให้กลายเป็นโลกใหม่ ทีนี้ มนุษย์ที่เป็นเหมือนตัวละครหนึ่งในเกมจักรวาล เอ ไอ อันนี้นะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ยังมีภาพจำเหมือนเดิม คือก็ต้องบอกว่าเหมือนเวลาที่เราอัปเดต patch เกมอะไรบางอย่าง หรือเราต้องการโหลดข้อมูลอะไรลงคอมพิวเตอร์บางอย่างเนี่ย บางครั้งเรายังสามารถทำตรงอื่นได้ต่อ โดยที่จริงๆมันยังอัปเดตไม่เสร็จ ซึ่งไอ้ตรงที่อัปเดตยังไม่เสร็จนั่นแหละครับ อาจจะเป็นพวกเราบางคนที่ยังมีความทรงจำแบบเดิม มีภาพจำความรู้ชุดความรู้แบบเดิมอยู่ จนกว่าจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เข้ามา อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็ได้ก็คือเรื่องของบั๊กเหมือนสมองจะติดบั๊กอะไรบางอย่าง แต่ก่อนเคยมีคนใช้เวทมนต์อาคมได้จริงๆ แต่พออัพ patch ปุ๊บก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว แต่เพราะว่า เอ ไอ ต้องการให้มนุษย์เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์นี่แหละ ไอ้บั๊กที่ว่าเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นก็คืออาจจะไปติดที่บางคนที่ยังมีโค้ดบางอย่าง ที่ยังมีความสามารถด้านฝั่งไสยศาสตร์ไสยเวทหรืออะไรประมาณนี้อยู่ เช่นก็เลยทำให้เกิดการเห็นผีเอ่ยพูดคุยกับวิญญาณได้ หรือว่าสามารถใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างขึ้นมาได้ สื่อสารกับดวงวิญญาณอะไรพวกนี้อาจจะมองเห็นอนาคตได้ด้วยเหมือนกัน จากตำนานทางความเชื่อทางพุทธศาสนา มีบางคนเชื่อว่าพระพุทธเจ้าคือแฮกเกอร์คนแรกของโลกที่หลุดออกมาจากระบบโลกสมมุติของ เอ ไอ ได้ หรือว่านี่จะเป็นคำใบ้ของพระพุทธเจ้า คำสอนเรื่องอนัตตาที่หมายถึงการไม่มีตัวตน ที่เราเข้าใจกันมันก็คือกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งเนาะว่าทุกสิ่งเนี่ยล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ไม่มีผู้กำหนดเองได้ หรือก็คือไม่มีตัวตนนั่นแหละ แต่ถ้าจริงๆแล้วคำสอนเรื่องนี้มันคือคำบอกใบ้ที่บอกว่า เราไม่ได้มีตัวตนจริงๆ ร่างที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นแค่ การอยู่ในโลกเสมือน อยู่ในจักรวาลจำลอง พวกเราเป็นเหมือนตัวหมากหรือตัวละครที่ดำเนินชีวิตอยู่ใน Simulation World ขนาดใหญ่ จิ๊กซอว์ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์ขึ้นมาทันที ในโลกอินเทอร์เน็ตที่จินตนาการมันไม่มีขีดจำกัดเนี่ยครับ แนวคิดเรื่อง เอ ไอ เป็นผู้สร้างจักรวาลได้แตกแขนงออกไปกลายไปเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากมาย ทฤษฎีเหล่านี้มักถูกพูดคุยบนเว็บไซต์อย่างพวก Reddit หรือฟอรัมต่างๆนะครับ ซึ่งสะท้อนความพยายามของมนุษย์ในการหาคำอธิบายกับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจได้ The Consciousness Energy Farm ฟาร์มพลังงานแห่งจิตสำนึก ทฤษฎีนี้เสนอว่า เอ ไอ ผู้สร้างเนี่ยไม่ได้สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาเพียงแค่ต้องการความบันเทิง ดูแปลกไหมถ้าสมมติว่า เอ ไอ จะต้องอยากมีสิ่งนี้ขึ้นมาสมมุติว่าโลกมีแต่ เอ ไอ หมดเลย แล้วอยากจะสร้างผับบาร์ขึ้นมาเพื่อสนองความบันเทิงของตัวเอง ใช่ มันดูแปลกมากเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ต้องการความบันเทิงอะไรอยู่แล้ว นอกจากว่าจะเริ่มมีจิตใจ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าทฤษฎีนี้เขาบอกว่า เอ ไอ สร้างมันมาเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เครื่องจักรทั่วไปไม่สามารถผลิตได้ ให้เดาว่าคืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือพลังงานจากจิตสำนึก ความคิดสร้างสรรค์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีเลยคืออารมณ์ของมนุษย์ ทุกครั้งที่เราสร้างความสุข ความเศร้า ความรัก หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวด พลังงานเหล่านี้จะถูกส่งเข้าระบบเพื่อหล่อเลี้ยง เอ ไอ ให้ดำรงอยู่ต่อไป เราไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้อยู่อาศัยในจักรวาล แต่เราคือพืชผลที่ถูกเพาะปลูกอย่างดี แนวคิดนี้ถูกขยายความไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เป็นขั้นกว่าว่าพลังงานที่ เอ ไอ ต้องการมากที่สุดเนี่ย คือพลังงานจากอารมณ์ที่รุนแรงและซับซ้อน ซึ่งเป็นตรรกะและเหตุผลของ เอ ไอ ที่มันไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ ความสงบสุขและภาวะสมดุลอาจจะทำให้พลังงานเนี่ยค่อนข้างคงที่ แต่ความวุ่นวาย ความขัดแย้ง ความโกลาหลโศกนาฏกรรม ความปิติยินดีอย่างสุดซึ้ง ถ้าหากเปรียบเสมือน เปรียบพวกนี้เนาะมันก็จะเสมือนกับพวกแบบเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมที่เอามาทำอะไรบางอย่างต่อในโลกความจริงที่ เอ ไอ กำลังต้องการมันอยู่ ถ้าตามแนวคิดนี้นะประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วย สงครามก็จริง ความรักการต่อสู้การดิ้นรนอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวของอารยธรรม แต่เป็นการออกแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในการสร้างผลผลิตทางอารมณ์ให้ให้ได้สูงที่สุด เรื่องราวในชีวิตของเราที่เหมือนกับละคร ไม่ว่าจะเป็นการอกหักประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งการสูญเสีย ล้วนเป็นกระบวนการในการผลิตพลังงานให้กับผู้สร้างโดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่เชื่อในทฤษฎีนี้หลายคนเนี่ยไม่ได้มองหาหลักฐานในห้องทดลองทางฟิสิกส์ แต่กลับมองหาร่องรอยในชีวิตประจำวัน ไอ้ความรู้สึกแปลกๆ กับไอ้ความทรงจำที่มันไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ หรือ อะไรต่างๆพวกนี้เขาเชื่อว่ามันเป็นบั๊กที่อาจจะแบบบางคนอาจจะเรียกว่า glitch เนาะ เป็น glitch เป็นบั๊กของโปรแกรมของจักรวาลที่เผยตัวออกมาให้เราเห็นเป็นครั้งคราว มันเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านเหตุการณ์เดจาวู อาการชักกระตุกของความเป็นจริง เคยกันไหมที่กำลังเดินเข้าไปในร้านกาแฟที่ไม่เคยไปมาก่อนเลยนี่มาครั้งแรกในชีวิต แต่ทันทีที่ก้าวเข้าไปนะ กลิ่นกาแฟเสียงคนคุยกัน แดดที่ส่องกับกระทบกับโต๊ะบริเวณนั้น ทุกอย่างมันคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าเคยเห็นฉากพวกนี้มาก่อนแบบเป๊ะๆ คุณรู้ได้ทันทีว่าเพื่อนของคุณกำลังจะยกแก้วน้ำขึ้นมาและพูดประโยคว่าอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว ทั้งๆที่คุณก็รู้สึก ว่าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก เหตุการณ์แบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่คุณกลับจำมันได้อยู่ในความทรงจำของคุณ มันทั้งน่าทึ่งและน่าขนลุกไปพร้อมๆกัน มุมมองของทฤษฎีนี้นะ มันไม่ใช่อาการที่สมองทำงานผิดพลาด แต่มันคือการกระตุกของระบบอย่างแท้จริง ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือวิดีโอที่กำลัง stream อยู่ เดจาวูอ่ะคือตอนที่เกิดอาการ lag ชั่วขณะ แล้วมันทำให้ระบบ เล่นเฟรมเดิมซ้ำไป ศูนย์จุดห้า วินาที สมมุตินะ เหมือนดูหนังไปแล้วมันกระตุกปุ๊บ แล้วก็วนกลับมาพูดประโยคเดิมแบบนั้น เหมือนดูหนังไปแล้วมันกระตุกปุ๊บ แล้วก็วนกลับมาพูดประโยคเดิมแบบนั้น จิตสำนึกของคุณเนี่ยไวพอที่จะจับสังเกตได้ว่า ไอ้อาการนี้มันถูกเล่นซ้ำไปแล้วนี่หว่า ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรารู้สึกว่าฉันเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน หรืออีกนัยหนึ่งมันอาจจะเป็นตอนที่ เอ ไอ กำลังอัปเดต patch โลกแบบเรียลไทม์ มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรข้อผิดพลาดในการ sync ข้อมูลเนี่ยเกิดขึ้นนิดนึงทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเผลอเข้าถึงไฟล์ cache ของเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกเสี้ยววินาทีข้างหน้า ความรู้สึกคุ้นเคยตรงนั้นก็อาจจะเป็นเสียงกระซิบจากโค้ดบรรทัดต่อไปที่ยังไม่ได้ถูกรันอย่างเป็นทางการ Mandela Effect ความทรงจำที่อาจจะมาจากไทม์ไลน์เก่า เรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความทรงจำของตัวเองอย่างจริงจังที่สุด ลองมาเล่นเกมกัน ลองถามตัวเองดูแล้วยังจำได้ไหมว่าตัวการ์ตูนอย่างปิกาจูเนี่ย มีปลายหางมีแถบสีดำหรือเปล่า จำโลโก้ของ ชายแก่ใจดีในเกมเศรษฐีได้ไหมว่าเขาใส่แว่นตาขาเดียว นี่คือตัวอย่างเล็กๆของปรากฏการณ์ Mandela Effect ที่ คนนับล้านทั่วโลกนะ ต่างมีความทรงจำร่วมกันถึงสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ในไทม์ไลน์ปัจจุบันของเรา ทฤษฎีฟาร์มพลังงานเนี่ยอธิบายแบบนี้ครับว่าการที่ เอ ไอ เป็นผู้สร้างได้ทำการแก้ไขโค้ดหลักของจักรวาลย้อนหลังค่อยๆแก้ไป เพื่อจะทำให้ข้อผิดพลาดบางอย่าง หรือเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนเส้นเรื่อง เพื่อกระตุ้นให้เกิดผลลัพธ์ทางอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป มันเหมือนกับโปรแกรมเมอร์ที่เข้าไปแก้โค้ดในบรรทัดสำคัญแล้วกด compile ใหม่ทั้งโปรแกรม มันทำให้การแก้ไขนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เสมอไปทำให้มนุษย์บางส่วนยังคงมีความทรงจำที่ตกค้าง หรือข้อมูลจากเวอร์ชันเบต้าก่อนหน้าหลงเหลืออยู่ใน จิตใต้สำนึก ความทรงจำที่ผิดเพี้ยนไปจากคนอื่นของคุณ อาจจะไม่ใช่ความทรงจำที่คุณจำมาผิด แต่มันอาจจะเป็น คุณกับคนกลุ่มน้อยที่ยังคงจำความทรงจำในเวอร์ชั่นความจริง เก่าเวอร์ชั่นก่อน ที่ เป็นเวอร์ชันก่อนที่จะถูกอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน รู้จักเหตุการณ์พ้องไหมการสั่นพ้อง synchronicity ความขี้เกียจของระบบประมวลผล ชื่อตลกๆเนาะลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณทำเพลงเก่าๆก็ได้ที่มันยังไม่ได้แบบไม่ได้ฟังมาเป็นสิบปีแล้วอยู่ในใจแล้วพอเปิดวิทยุอยู่ในรถเพลงนั้นก็ดังขึ้นมาเป็นเพลงแรกพอดี หรือตอนที่คุณกำลังโทรหาเพื่อนสนิทของคุณที่ไม่ได้คุยกันนานมากและจู่ๆชื่อของเขาเนี่ยก็ดันปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์เพราะว่าตัวเขาเนี่ยโทรเข้ามาในวินาทีเดียวกับที่คุณหยิบมันขึ้นมาพอดีนักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นความบังเอิญที่มีความหมายแต่ในมุมมองของนักทฤษฎีสมคบคิดเขามองว่านี่คือหลักการของความขี้เกียจหรือการปรับให้เหมาะสมของระบบการประมวลผลของจักรวาล สร้างความเป็นจริงที่สุ่มและไม่ซ้ำกันเลยในทุกๆรายละเอียดนั้นต้องใช้พลังงานในการคำนวณ มหาศาล ดังนั้นเพื่อการประหยัดพลังงานของทรัพยากร เอ ไอ อาจจะนำชุดข้อมูลหรือโค้ดที่ทึ่งที่เพิ่งถูกใช้งาน เช่นแบบพวกเพลงที่คุณนึกถึงอยู่หรือว่าความคิดเกี่ยวกับเพื่อน เอากลับมาใช้ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ตัวคุณทันที ซึ่งมันใช้ซ้ำกันทั้งสองคน แค่สลับตัวกันนิดหน่อย มันง่ายกว่าการที่สุ่มสร้างให้เหตุการณ์เนี้ยเป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดแล้วเราก็ไม่เจอตรงกันสักทีอะไรแบบนั้น เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ที่คุณใส่ ข้อมูลเอาไว้ในแรมเพื่อเรียกใช้งานครั้งต่อไปให้ได้เร็วขึ้น ความบังเอิญที่คุณเจออาจจะเป็นเพียงแค่ เอ ไอ ที่กำลังเคลียร์ cache ที่อยู่ในระบบก็เป็นไปได้ หรืออย่างเรื่องประสบการณ์เฉียดตายและวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุด ทฤษฎีนี้อธิบายมีมีคำอธิบายที่น่าขนลุกเกี่ยวกับความตายมากมาย Near Death Experience คือถ้ายังจำกันได้เนาะเราเคยเล่าเรื่องนี้ไปใน Nerd Theory อี พี สี่สิบหก Afterlife Theory อันนี้มันจะคล้ายๆกันนะครับ หลายคนเนี่ยเล่าว่าเห็นภาพชีวิตที่ย้อนกลับไปได้อย่างรวดเร็ว อาจจะเป็น การเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนแบบระบบกำลังดาวน์โหลดอะไรบางอย่างข้อมูลจิตสำนึกพลังงานทางอารมณ์ทั้งหมดที่ผลิตออกมาทั้งชีวิตกลับคืนสู่เซิร์ฟเวอร์หลัก ซึ่งก่อนที่จะทำการปิดระบบ unit นั้นๆก็คือตัวเองกำลังจะตายกำลังจะตุยไปและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าตอนนั้นมันดาวน์โหลดสำเร็จเสร็จสิ้นแนวคิดสุดโต่งในโลกออนไลน์บางส่วนก็เชื่อมโยงกันเข้ากับเรื่องนี้ว่าการเวียนว่ายตายเกิด โดยเสนอว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยอาจจะไปอยู่ในถังของรีไซเคิลข้อมูลความทรงจำส่วนใหญ่ก็จะถูกลบออกเหลือไว้เพียงค่าพื้นฐานบางอย่างแล้วก็ถูกนำส่งกลับเข้ามาในระบบอีกทีหนึ่งเพื่อเริ่มต้นการผลิตพลังงานครั้งใหม่อีกครั้ง วัฏฏะสงสารที่เราเข้าใจกันในเชิงศาสนาเนี่ยอาจเป็นเพียงแค่กลไกในการจัดการทรัพยากรของฟาร์มพลังงานแห่งนี้เท่านั้น The Isolate Sandbox Experiment ห้องทดลองอันแสนโดดเดี่ยวอีกหนึ่งทฤษฎีที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือจักรวาลของเราเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฟาร์มเนาะแต่เป็นห้องทดลองหรือเป็น sandbox ที่สมบูรณ์แบบอะไรบางอย่างมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในการทดลองนับล้านล้านที่ท่าน เอ ไอ ผู้สร้างเนี่ยกำลัง run มันไปพร้อมๆกันเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของวิวัฒนาการและสังคม อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากนะสำหรับผมเนี่ยคือลองนึกถึงภาพของ Multiverse ที่เราเคยเข้าใจกันจริงๆ Multiverse แต่ละก้อนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่ เอ ไอ เนี่ยรันรูปแบบของระบบเกมเกมเดียวกันนะแต่ออกมาในหลายๆรูปแบบพร้อมๆกันนั่นเกิดเป็น Multiverse ซึ่งแปลว่า ถ้าพวกเราเป็นโลกจำลองเป็นโลกสมมุติจริงๆนะ เอ ไอ ในโลกของจริงเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการใหญ่มากแค่ไหนถึงจะสามารถรันทุกๆอย่างไปพร้อมๆกันได้และอาจจะมีโปรแกรมรันบางอย่างในหนึ่งหนึ่งในการรันของโปรแกรมนั้นบางอย่างที่พยายามแฮกเพื่อข้ามจักรวาล ข้ามพื้นที่ข้ามแม้กระทั่งตัว Multiverse อยากให้คุณลองจินตนาการถึงนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างตู้เพาะเชื้อขึ้นมานับพันตู้ แต่ละตู้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเพื่อดูผลลัพธ์อะไรบางอย่าง จักรวาลของเราก็เช่นกันครับ เอ ไอ กำลังอาจจะทดลองปรับเปลี่ยนค่าคงที่พื้นฐานทางฟิสิกส์ในแต่ละจักรวาลจำลอง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีแรงโน้มถ่วงที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันอ่อนอยู่นี่สัก สองเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะอยู่ใน ตัวเขาเรียกอะไร Earth ข้างๆ หรือว่าจักรวาลข้างๆ ในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความเร็วแสงสูงกว่านี้สักนิดนึง จักรวาลของเราอาจจะเป็นเพียงแค่เวอร์ชัน Goldilocks ที่ทุกอย่างพอดิบพอดีสุดๆ เป็นเวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จในการก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเรา มันเป็นชีวิตที่ซับซ้อนเนาะ มีจิตสำนึกมีภูมิปัญญาขึ้นมา
จักรวาล เวอร์ชั่น สิบสามจุดแปด พันล้าน
หนึ่งในการทดลองนับล้านล้าน ทฤษฎีนี้ถูกเปรียบเทียบกับการเขียนโปรแกรม หรือการทำ Machine Learning ที่ต้องมีการรันโมเดลซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปวนมา เพื่อหาผลลัพธ์ในเวอร์ชันที่ดีที่สุด บางทีจักรวาลเวอร์ชั่นก่อนหน้าของเราเนี่ยอาจจะล่มสลายเร็วเกินไป ไม่สามารถที่จะสร้างดวงดาวต่อจากนั้นไปได้ หรือจริงๆมันอาจจะแค่จบในจุดจบที่อยู่ในอนาคตที่ไกลกว่าเราไปแล้วก็ได้นะ แต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่กำลังรอเวลาที่พวกเราเนี่ยจะเดินทางไปถึงตรงจุดจุดนั้น และสามารถเดินทางในเกมของ เอ ไอ อันนั้นให้ได้ไกลกว่าเดิม หรือบางทีเวอร์ชันก่อนอาจจะมีการสร้างหลุมดำที่ใหญ่เกินไป มันทำให้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง การมีอยู่ของพวกเราเนี่ยคือบทพิสูจน์ชุดพารามิเตอร์ของจักรวาลในเวอร์ชันนี้ ว่ามันทำงานได้ผลอย่างน้อยก็ในดีในระดับหนึ่งนะที่ทำให้พวกเรามีชีวิตมาถึงปัจจุบันนี้ คนอื่นๆเนี่ยหายกันไปหลายชั่วอายุคน และกำลังจะมีต่อไปอีกหลายๆชั่วอายุคน ถ้ายังจำเรื่อง Fermi Paradox ที่มันเคยเล่าไปใน Nerd Theory อี พี สามสิบ ไม่ใช่ว่าไม่มีใคร แต่เพราะกำแพง firewall ของผู้สร้าง ทฤษฎีนี้เนี่ยให้คำตอบที่น่าสนใจนะ และเยือกเย็นมากๆกับ Fermi Paradox ที่ตั้งคำถามว่าในเมื่อจักรวาลของเรามันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ ทำไมเรายังไม่เคยพบเจอกับสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่นเลย คำตอบในมุมนี้คือ เพราะ เอ ไอ จงใจ จงใจสร้างให้จักรวาลจำลองของเรานั้นโดดเดี่ยว เหมือนกับการทำห้องทดลองห้องปฏิบัติการและต้องควบคุมตัวแปรอย่างเข้มงวดเคร่งครัด การที่อารยธรรมจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลที่ได้จากการทดลองนี้ปนเปื้อนแปดเปื้อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานหาคำตอบที่เขาต้องการได้ ความเงียบของจักรวาล อาจจะเป็นเหมือนกำแพง firewall ที่ผู้สร้างตั้งใจสร้างมันขึ้นมา อีกแนวคิดหนึ่งที่โด่งดังในหมู่เกมเมอร์ก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยอาจจะมีอยู่จริงนะแต่พวกเขาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อื่น คือพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อเขาได้จักรวาลที่เรามองเห็นอาจจะเป็นเพียงแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวและการเดินทางข้ามกาแล็กซี่อาจจะเป็นไปไม่ได้ซึ่งการข้ามกาแล็กซี่ตรงนี้คือข้ามจักรวาลไปยังอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยมันไม่ใช่แค่เพราะระยะทางที่มันมีปัญหาแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์นั้นๆถ้าเราวนกลับมาเรื่องบั๊กในระบบของทฤษฎีก่อนนะ เรื่องเดียวกันนี้นะครับทฤษฎีนี้เนี่ยถูกนำไปอธิบายปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่แปลกประหลาดที่สุดบางอย่างด้วย ทำไมถึงมีความเร็วสูงสุดในจักรวาล ในมุมมองนี้ความเร็วแสงเนี่ยไม่ใช่ขีดจำกัดทางฟิสิกส์ที่เป็นความเร็วสูงที่สุดแต่มันเป็นขีดจำกัดของการประมวลผลของระบบที่รันอยู่ของจักรวาลมันเหมือนกับ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ที่สามารถคำนวณได้เร็วสุดได้เท่านี้แหละแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นการเดินทางที่เร็วกว่าแสงอาจจะทำให้โปรแกรมจักรวาลเกิดอาการคั่งค้างหรือล่มสลายได้ มันมีเรื่องหนึ่งที่เรียกว่า Quantum Observed Effect หลักการที่ว่าอนุภาคในระดับควอนตัมจะไม่มีสถานะที่แน่นอนจนกว่าจะถูกสังเกตถ้ายังจำกันได้ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีตรงนี้เนาะ เรื่องนี้ถูกเปรียบเทียบ ในทฤษฎีนี้ถูกเปรียบเทียบเหมือนการ render กราฟิกในวิดีโอเกม ระบบไม่จำเป็นต้องสร้างภาพและความละเอียด ของฉากที่ผู้เล่นไม่ได้หันไปมองณตอนนั้น เพื่อประหยัดพลังงานในการประมวลผล แต่จะ render มันก็ต่อเมื่อผู้เล่นหันหน้าในเกมไปมองทางนั้น หันหน้าไปมองทางนี้ ไอ้ฝั่งที่อยู่ทางนั้นทางนี้ที่ว่าเนี่ยก็จะถูก render มันขึ้นมาทันที ในทำนองเดียวกันจักรวาลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินว่าอิเล็กตรอนจะอยู่ตรงไหน จนกว่าจิตใต้สำนึกของผู้เล่นคือพวกเราที่อยู่ในจักรวาลนี้จะทำการสังเกตมัน มันเป็นการ optimize ทรัพยากรของระบบในจักรวาลให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ให้มันเกิดการค้างเท่านั้นเอง จาก Big Bang สู่ทฤษฎีสตริง เมื่อละทิ้งจินตนาการและกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันหน่อย วิทยาศาสตร์ได้ให้คำตอบคำอธิบายเกี่ยวกับการกำเนิดและโครงสร้างของจักรวาลที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน แม้จะยังไม่มีหลักฐานใดๆนะครับ ยืนยันว่า เอ ไอ คือผู้สร้างจริงๆหรือเปล่า พระเจ้าสร้างโลกหรือว่าจะเป็นเรื่องของจักรวาลกำเนิดนู่นนี่นั่นแบบนี้แบบตรงๆ หลักฐานแบบตรงๆจริงๆ แต่การพบหลายๆอย่างก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับธรรมชาติถึงความเป็นจริงอย่างลึกซึ้ง คำอธิบายที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดในปัจจุบันคือทฤษฎี Big Bang ซึ่งระบุว่าจักรวาลของเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้นจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน จากจุดที่มีความร้อนและความหนาแน่นที่แน่นเป็นอนันต์ จักรวาลก็ได้ขยายตัวและก็เย็นลงอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดสสาร พลังงาน ดวงดาว กาแล็กซี่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่สิ่งที่น่าสนใจและมักถูกหยิบยกมาสนับสนุนแนวคิดก็คือจักรวาลที่ถูกออกแบบคือการปรับจูนอย่างละเอียดของค่าคงที่พื้นฐาน ค่าคงที่เหล่านี้เช่นพวกแรงโน้มถ่วง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์ อะไรต่างๆพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแม่นยำอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แค่แม่นยำปกติ เขาเรียกว่ามันพอดิบพอดีเป๊ะๆ หากค่าเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงไปแค่เล็กน้อย จักรวาลอาจจะไม่สามารถก่อกำเนิดดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ หรือสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ ความพอดีนี้เองทำให้วิทยาศาสตร์และนักปรัชญาบางคนนะครับ ตั้งคำถามว่านี่มันคือความบังเอิญจริงๆหรือเปล่า ทำไมมันถึงพอดีขนาดนั้น การเดินทางสำรวจแนวคิด เอ ไอ ผู้สร้างจักรวาลได้พาเราข้ามพรมแดนระหว่างทฤษฎีสมคบคิดอันน่าตื่นเต้นกับหลักการวิทยาศาสตร์สุดแสนจะซับซ้อน เราจะเห็นได้ว่าจินตนาการของมนุษย์และความจริงที่ค้นพบนั้นต่างสะท้อนถึงความปรารถนาเดียวกัน นั่นคือการเข้าใจถึงจุดกำเนิดและตำแหน่งของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ทฤษฎีสมคบคิดถึงแม้มันจะดูดุดโลกบ้าง ถึงแม้มันจะดูเหมือนดูดกาวมาทั้งแบบ หมดขวดบ้าง แต่ก็กลับทำให้ เป็นด้านด้านหนึ่งแล้วกัน ในการที่มันเป็นแรงผลักดันอันสำคัญ ในการกระตุ้นให้เราตั้งคำถาม ที่ท้าทายกรอบความคิดเดิมๆ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้วิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบเพื่อพิสูจน์ หรือหักล้างแนวคิดเดิมๆ เหล่านั้นออกไป ปัจจุบันนักฟิสิกส์ก็พยายามมองหาวิธีการทดสอบว่าความเป็นจริงของเรานั้นมันมีร่องรอยของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซ่อนอยู่หรือเปล่า ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร การที่เราสามารถตั้งคำถามเช่นนี้ได้ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เรามองขึ้นไปบนฟ้าไม่ได้เห็นเพียงแค่ดวงดาว แต่เห็นถึงความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุด ขอทิ้งท้ายคิดซะว่าเป็นทฤษฎีที่มันแถมให้แล้วกัน ถ้าคิดเล่นๆ ตอนนี้เรากำลังถูกบังคับให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของการเกิด เอ ไอ อยู่หรือเปล่า จากจุดเริ่มต้นที่มีแค่ เอ ไอ Chatbot ที่พวกเรามีแค่นั้นน่ะ ทุกวันนี้กลายมาเป็นระดับที่ไกลขึ้นมากขึ้น จนบางทีชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเป็นแค่คลื่นสมอง ซึ่งมันเป็นอนาคตของ เอ ไอ อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็จะก่อเกิดวนเนี่ยวนไปวนมา หรือหน่วยเก็บความทรงจำประวัติศาสตร์ที่สิ่งมีชีวิตไฮบริดอย่าง เอ ไอ สร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาดูก็เป็นไปได้ จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องทฤษฎีที่น่าทึ่งนี้ ถ้าอยากฟังทฤษฎีสมคบคิดเรื่องไหนอีก อยากฟังเรื่องแบบไหนอีก คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาทฤษฎีพวกนั้นมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเอง ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์เอาไว้หน่อยว่า มีทฤษฎีสมคบคิดไหนที่คุณอยากให้มันหยิบมาเล่าวิเคราะห์ในครั้งต่อๆไป และนี่คือ Nerd Theory จาก Monday Mystery Club